สวัสดีค่ะพี่พี FC ที่น่ารักทุกผู้ทุกคน มากับช่วงพัชชีแอนนุเม่และน้องซาซาพาทำนะคะเมื่อนี้เราสิมาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่น้ำกะทิน้ำนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมพัดที่เขียนไว้ในใต้คลิปนะคะ มาลงมือตามกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องซาซานี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
เปิดเตาใส่กะทิไปประมาณ 100 ml นะคะทุกคนพอกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปคั่วให้จนเขาแตกมันจนหมูสุกนะคะ ค่ะหมูเขาสุกประมาณ 80% แล้วนะคะพัดจะลดไฟลงนะคะแล้วก็สิมาใส่หน่อไม้ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงตะไคร้นะคะแล้วก็ พริกแห้งนะคะผัดตำ200 กรัมหน่อไม้200 กรัมนะคะ หมูสามชั้นก็200 กรัมนะคะ โคเล่ให้เข้ากันค่ะ ก็ใส่น้ำยานางลงไปนะคะอยู่ที่150 ml น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะอย่าฟ้าวเปิดไฟนะคะเฮ็ดไฟอ่อนๆไว้ค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะผงนัวตามชอบค่ะใบมะกรูด5 ใบนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไปน้ำ ตามด้วยไฮไลท์นี่ค่ะข้าวเบือเฮานะคะอย่าฟ้าวเปิดเตาแห้งเฮากับคนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะรอเขาเดือดค่ะ เปิดเบิ้งค่ะ คนเขาไปน้ำนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อนะคะเพราะว่าเขาใส่ข้าวเบือลงไปข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวแช่นะคะ เนาะ แล้วก็พัดกับบ่มียานางสดนะคะพัดใส่เป็นยานางผงนะคะนี่ค่ะ คนเขาน้ำนะคะคนเรื่อยๆค่ะมันสิไหม้หม้อเนาะ ค่ะ มาดูกันค่ะ นี่ รสชาติพัดซิมึงแล้วพอดีนะคะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคน นี่ค่ะ ลูกโดดลงไป ใส่ ผักอีตูหรือผักคุณตูหรือผักซี่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ โคเล่ให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพัดลืมบอกไปอันหน่อไม้นี่พัดใส่เป็นหน่อไม้ถุงแม่ให้มาจากเมืองไทยนะคะไว้พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ มันร้อนค่ะ อากาศหนาวๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องซาซาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ยค่ะ